มาน้องอุ้มใครจะได้500มา
หนูค่ะจะได้ 500
โอ้ ยบ่ได้ดอกยาว
อ่ะ
ปั๊บโอ้
มาน้องอุ้มได้หาเลขก่อนนะ
เสียเปรียบหลายยากแต่ว่า
เอาเลยแล้วนะคะ
เอาแม่
เลขอะไรนะ เลขอะไรนะ มาเล่นกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย เลขอันไหนก็เอารถ
ทางไหนนะ
เออ8
เลข8ค่ะ
โอ้ อย่าว่า500จบเกมเด้อ
ไหนล่ะคะ1 2 3 4 5 7 8
โอ้
ห้าไหม
50 บาท โอ
โอเค้
มันคือลีลาแท้นั่งนี่เหรอ
ยายแปลต่อเลยจ้ะ
10ค่ะ
10จ้ะ
อยู่ไสอยู่ไสอยู่พุ่นลีก เด็กน้อย
มีไหมคะ
อุ้ยคือบ่มี
ไม่มีค่ะ
โบเบมาน้องอุ้มจ้ะต่อเลย
โอ้ อย่าว่าได้500เด้อ ได้เท่าไหร่
เทียบ4ค่ะ
14ลบมันก่อนเดี๋ยวมันติดตามเด็กผู้เฒ่า
14 เหมือนอายุน้องอุ้มเลย
ปัญญาคืออายุ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้
อายุ13ค่ะ
มีไหม
ไม่มีค่ะ
มี4ลีค่ะ
โอ้ย
ยายแปรต่อจ้า
ผู้ใดเนาะ
ยายแปรจะสู้น้องอุ้มได้หรือเปล่า
สาธุเฮงๆในเด้อเฮงๆในเด้อขอให้มี500เฮงๆนะคะ2ค่ะ
สองค่ะมา
อยู่ไสระบาดนี่ตาผู้เฒ่าบ่
ข้างหน้าเลยจ้ะ
สาธุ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 
อย่าว่า โอเค
ว้าย 2ตัวเด็กน้อย
น้องอุ้มจะหาเงินไปทำทุนเปิดร้าน
คอยก็จะหาเงินไปซื้อตำบักฮุงคือเกาตี้ขัน
11 ค่ะ
11 ค่ะ
โอเค
ปาดเลขสวย เอา อุ๊บ เฮ้ยมีบ่
โบเบะ
ไม่มีเลยค่ะ
เออ ใครอยู่
ยายแปรต่อ
อยู่ไสวะอยู่ไสวะ
หายเจอนะ4ค่ะ
สาธุสาธุสาธุมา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  อร่อยมาทำแม่
โบเบะ
ไม่มีค่ะ
โอ้มาสร้างเสียงหัวแต่เนาะ
น้องอุ้มต่อค่ะ
เอาเถอะ เลขหยัง เลข7
เลข 7 ค่ะ
7 ค่ะ
อย่าว่าเด้อน้องอุ้ม ไปอยู่หันละ อย่าว่า
โอ๊ย500เดินไม่ต้องลุ้น
แม่นบ่อุ้ม
โบเบะ
โอ้ย
ยายแปร
อยู่ใส่เนาะมาหายายเด้อมาหายายเด้อลูกเด้อมาหายายเด้อโอ้12ค่ะ
คือนั่นออกเถอะ500 นี่ 2โอ้มีลุ้นมีลุ้น โบเบะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ น้องอุ้มกับยายแปรใครจะได้500
กินยา 43 อาถรรพ์อาถรรพ์บ่แน่เด้อ
13
น้องอุ้ม
โบเบะ
มีบ่
มามีจ้ะ โอ้เหลือแค่1 2 3 4 5เหลือแค่5ลูกเอง
45ค่ะ
5ค่ะ
อยู่ใส่วะ
มันโมมี่15แล้วนะ
มันหัวขวนข่อยละแม่เอา
หนึ่งค่ะว้าว
หนึ่งค่ะ
สิบ่แม่น แม่นอยู่ที่มานี่
ฮะ
โบเบ ไม่มีค่ะ ป้า เหลือสี่ลูกนึงน่ะ ใครจะได้ สามค่ะ
สาธุ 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 ขอให้ได้ ขอให้จบ ขอให้ได้ เฮงๆ ปังๆ อยู่ไส มีบ่
ไม่มี
ว้าว เยี่ยม ตาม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